สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองห้าหกหก ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองครึ่งสลึงทองหนึ่งสลึงทองสองสลึงบอกค่ากำเนิดประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองมั่วเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออโรราไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะมีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ